มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามสาเข้ามากันเยอะมากว่า ถ้าจะเริ่มทำ YouTube เนี่ย มันจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ในการทำวิดีโอที่ใช้ในการตัดต่อ ควรจะเริ่มทำยังไงจากตรงไหนดี วันนี้สามีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สาวิตรีวันนี้ที่แคนาดาค่ะ วันนี้นะคะสาจะมาเล่าประสบการณ์ตรงนะคะ ว่าสาเริ่มทำ YouTube ได้ยังไงนะคะ แล้วเวลาที่เราจะทำ YouTube เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนเป็นยังไง ยากง่ายแค่ไหนนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ส่งข้อความถามสาเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าเนี่ยถ้าพี่อยากจะเริ่มทำ YouTube เนี่ยพี่จะต้องทำยังไงบ้างแล้วโปรแกรมที่น้องสาใช้ในการตัดต่ออะค่ะ ใช้อะไรบ้างคะสาเลยคิดว่าโอเคในสาจะทำคลิปวิดีโออธิบายให้ฟังนะคะว่าโดยประสบการณ์ตรงเนี่ยสาทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นสาขอเล่าก่อนนะคะว่าความเป็นมาในการเริ่มทำ YouTube ของสาเนี่ยเริ่มต้นที่ว่าสาอยากทำงานที่มีเวลาอยู่บ้านดูแลลูกดูแลสามีนะคะ สาไม่อยากออกไปทำงานนอกบ้าน ก่อนที่สาจะแต่งงานกับคุณสามีเนี่ยสาทำงานที่สำนักงานบัญชีนะคะ ก็ต้องออกไปทำงานทุกวันนะคะ ตื่นแต่เช้าบางครั้งก็กลับดึกนะคะ แล้วพอหลังจากแต่งงานกับคุณสามีเนี่ยเราก็มานั่งคิดกันว่า เอ๊ะ เราจะทำไงดีนะ เพราะว่าเราอยากที่จะมีลูกนะคะ แล้วก็อยากจะมีเวลาอยู่บ้านเลี้ยงลูกเองนะคะ เพราะว่าคุณสามีเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้าน สาก็เลยคิดว่าสาอยากทำงานอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีเวลาดูแลลูกนะคะ สาก็เริ่มค้นคว้านะคะ ศึกษาใน อินเทอร์เน็ตว่าเราจะต้องทำงานแบบไหนดี สาเป็นคนไม่ชอบขายสินค้านะคะ พวกขายตรงอะไรเงี้ย คือสาลองแล้วมันมันไม่ work กับสานะคะ ถึงแม้ว่าสาจะเป็นคนคุยเก่งนะ แต่สาไม่ค่อยชอบงานด้านนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะสาคิดว่ามันไม่ใช่ตัวสานะ สาก็เลยเอ่อลองขายของออนไลน์นะคะ ไม่ใช่ขายตรงนะคะ เป็นขายของออนไลน์ ขายผ้าพันคอ เพราะว่าณตอนตอนนั้นเนี่ยสาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ก็จะมีแบบของพื้นเมืองเชียงใหม่อะไรประมาณนี้ เป็นผ้าพันคอผ้าฝ้าย ทอมือย้อมสีธรรมชาตินะคะ สาก็ลองขายในเว็บไซต์ที่ขายให้กับชาวต่างชาตินะคะ ขายไปสักพักหนึ่งแรกๆมันก็ดี หลังๆมันก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับด้วยที่ว่าวัตถุดิบเอ่ย ไม่มีคนทอผ้าเอ่ยนะคะ สาก็เลยอ่ะพักตรงนั้นไป ก็เลยมานั่งคิดอีกว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ เพื่อที่ว่าจะได้ช่วยรายได้ของคุณสามี แล้วก็มีงานให้เราทำด้วยนะคะ ควบคู่ไปกับการเลี้ยงลูกเนาะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีลูกนะคะ ก็จะทราบว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นอะไรที่ เมีความสุขสุดๆนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเลี้ยงลูกหนักขนาดไหนนะคะ คุณแม่เนี่ยก็ยังที่จะต้องการทำงานอย่างอื่นนะคะ ควบคู่ไปด้วยเพื่อที่ว่าเป็นการผ่อนคลายสมองอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีลูกเนี่ยจะเข้าใจในที่สาพูดนะคะ ทีนี้สาก็เลยค้นคว้าไปค้นคว้ามานะคะเผอิญ ไปเจอบล็อกนะคะบล็อกหนึ่งพูดเกี่ยวกับการหารายได้ทาง YouTube สาก็เลยเอ๊ะ สร้างรายได้กับ YouTube ได้ด้วยเหรอ สาก็เลยลองเข้าไปอ่านดูนะคะ บล็อกนั้นนะคะ สาไปเจอแม่อายนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เริ่มทำ YouTube แล้วไม่รู้จักแม่อายนะคะ คุณต้องกลับไปดูแม่อายนะคะ เพราะว่าแม่อายเนี่ยเป็นไอดอลนะคะ ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนรวมทั้งสาด้วยนะคะ ในการเริ่มทำ YouTube นะคะ สาก็เลยเข้าไปศึกษานะคะ ค้นคว้าเข้าไปดูในแม่อาย ไปดูวิดีโอแม่อายเยอะมากนะคะและอีกคนหนึ่งที่สาเข้าไปดูศึกษาเรื่อง YouTube ก็คือคุณเสกสรรปั้น YouTube นะคะ คุณเสกสรรเนี่ยเป็นคนที่สอนทำ YouTube ได้ดีมากอีกคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาทำเรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ถ้าใครที่ต้องการจะเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ แล้วมันเป็นเวอร์ชันภาษาไทยใช่ไหมคะคุณลองเข้าไปดูสองคนนี้นะคะ คนแรกนะคะแม่อายนะคะ คนที่สองคุณเสกสรรปั้น YouTube สาเริ่มมาจากสองคนนี้สาไม่รู้ว่าเพื่อนท่านอื่นนะคะ เริ่มมาจากที่ไหนแต่สาเริ่มมาจากสองท่านนี้นะคะสองท่านนี้เป็นบุคคลที่สอนให้สารู้จักว่า YouTube คืออะไรและเราสามารถสร้างรายได้กับ YouTube ได้ยังไง หลังจากที่สาลองศึกษามาแล้วนะคะ สาก็เลยมานั่งคิดว่าโอเค ฉันอยากทำ YouTube บ้าง เพราะว่าเห็นคนอื่นที่เขาทำ YouTube นะคะ อุ้ยมียอดกดไลค์เยอะมาก ทำเงินได้เท่านั้นเท่านี้นะคะ สาก็เลยคิดว่า โอ๊ย ถ้าเขาทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ สาก็เลยมานั่งทำ YouTube อย่างจริงๆจังๆ สาเริ่มเปิดอ่า channel ของสานะคะ channel ชื่อว่าวันนี้ที่แคนาดานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด subscribe นะคะ สาฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้สาด้วยนะคะ สาเริ่มทำตอนเดือนอ่ากรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า ก็คือปีที่แล้วนะคะ ก็เกือบจะครบปีแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ สาอัปโหลดวิดีโอไปทั้งหมด ห้าสิบ วิดีโอนะคะ มีคนเข้ามาดูประมาณ สองพัน กว่าคน มียอด subscribe ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ถามว่าสาทำเงินหรือยังทำ YouTube มาเกือบปี ยังค่ะ สายังไม่ได้ทำเงินนะคะ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สาอยากจะ เตือนเพื่อนๆนะคะว่าอย่าคิดว่าทำ YouTube แล้วจะได้เงินเร็วทุกคนนะคะ มีบางคนที่เพิ่งเปิดช่อง YouTube สาม เดือนหรือ หนึ่ง ปี เขามียอด subscribe เป็นล้านนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะทำได้ แต่สาก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะทำไม่ได้นะคะ คุณก็ทำได้ แต่ถ้าคุณอยากจะมียอด subscribe เป็นล้าน คุณจะต้องทำยังไงบ้าง ลองเข้าไปดูในสถิตินะคะ ของคนที่เขามียอด subscribe เป็นล้านเนี่ย ลองเข้าไปดูว่าเขาทำ YouTube อัปโหลดวิดีโอ เดือนหนึ่งกี่วิดีโอ อย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องอัปโหลดวิดีโอ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเป็นอย่างต่ำนะคะ แต่ถ้าใครเข้าไปดูในแม่อายนะคะ แม่อายจะบอกว่าอัปโหลดวิดีโออย่างน้อยอาทิตย์ละ สองถึงสาม วิดีโอ ถ้าใครทำได้นะคะ ยิ่งคุณมีวิดีโอเยอะ คุณมีคอนเทนต์ดีๆนะคะ คุณก็จะโตเร็ว เวลาที่สาจะทำคลิปวิดีโอลง YouTube นะคะ สาจะต้องมานั่ง คิดคอนเทนต์ คิดก่อนว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ต้องวางแผนนะคะ ต้องมีเป้าหมาย ต้องรู้ว่าเราจะพูดอะไร เราจะโชว์ภาพอะไรให้เพื่อนๆได้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ย กว่าที่สาจะได้คลิปวิดีโอหนึ่งคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ สาใช้เวลาตัดต่อเป็นอาทิตย์ และยิ่งในช่วงที่สาเพิ่งเริ่มต้นทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ เดือนหนึ่งบางครั้งสาอัปโหลดได้แค่หนึ่งคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าสาทำคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมาย คิดคอนเทนต์ จะพูดอะไร จะตัดต่อคลิปวิดีโอแบบไหน ใช้เพลงอะไรนะคะ สาเป็นคนทำคนเดียว ก็จะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะ ในการทำคลิปวิดีโอ เวลาที่เพื่อนๆเริ่มต้นใหม่ๆ สาอยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งท้อนะคะ ในการทำ YouTube แรกๆเนี่ย คือมันจะไม่มีคนดูหรอกค่ะ แต่สาจะบอกเพื่อนๆอยู่อย่างหนึ่งว่าทุกคนนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์ยูทูบเบอร์คนที่มียอด subscribe เป็นล้าน เขาก็เริ่มต้นที่มาจากศูนย์เหมือนกัน แต่เขาทำงานหนัก เขาคิดเยอะ เขาใช้เวลา เขาใช้ความพยายาม มุ่งมั่น อดทน ในการทำคลิปวิดีโอแต่ละคลิปออกมา เพราะฉะนั้นสาจะบอกว่า ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มทำคลิปวิดีโอ อย่าเพิ่งท้อค่ะ เวลาที่คุณอัปโหลดไปใหม่ๆเนี่ย มันก็ไม่มีคนดู สาก็เหมือนกัน ก็ไม่มีคนดู สาก็ท้อเหมือนกันนะคะ ช่วงแรกๆ แต่อย่าเพิ่งท้อค่ะ มุ่งมั่นทำต่อไป ถ้าเราทำคอนเทนต์ดี ทำวิดีโอดีนะคะ ยังไงมันก็ต้องมีคนเข้ามาดูค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะณตอนนี้นะคะ มีผู้ทำ YouTube เนี่ย เจ็ดสิบ ล้านคนจากทั่วโลกนะคะ แต่มีคนที่เข้ามาติดตามดู YouTube เนี่ย สองพัน ล้านคน สามั่นใจว่าใน สองพัน ล้านคนนั้น สาได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ที่เข้ามาดูในช่อง YouTube ของสา เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อค่ะ ทำต่อไป สาอยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปเรียนรู้การเริ่มต้นทำ YouTube จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เข้าไปเรียนรู้ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เข้าไปดูนะคะว่าเขาทำยังไง เข้าไปดูว่าเขาตัดต่อวิดีโอแบบไหน ไปดูว่าลักษณะในการพูดเขาพูดแบบไหน เนื้อหาที่เขานำเสนอเขานำเสนอเนื้อหาแบบไหน วิดีโอไหนของเขาที่เป็นวิดีโอที่มีคนดูเยอะมากที่สุด สาไม่ได้หมายความว่าให้เข้าไป copy ในสิ่งที่เขาทำสาหมายถึงว่าให้เข้าไปเรียนรู้ในสิ่งที่เขาทำเข้าไปเรียนรู้และเอามาปรับปรุงใช้กับตัวเอง เพราะว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะประสบความสำเร็จ เพื่อนๆจะต้องไปเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเข้าไปเรียนรู้แค่เฉพาะในสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เข้าไปศึกษาในสิ่งที่เขาล้มเหลวด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาปรับใช้และเราจะไม่ทำในสิ่งนั้น อย่างเช่นเพื่อนๆบางคนนะคะที่ทำ YouTube ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะรู้ว่าสิ่งไหนที่ทำได้ใน YouTube สิ่งไหนที่ทำไม่ได้ เพราะว่าที่ YouTube นะคะมีกฎ อย่างช่วงตอนนี้นะคะ YouTube เนี่ยมีกฎเกี่ยวกับเด็ก เป็นกฎที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีนะคะ เขาก็จะมีช่อง YouTube ของเด็กโดยเฉพาะ เพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าจะเริ่มทำ YouTube ของเด็กนะคะ สาแนะนำให้เข้าไปศึกษานะคะ ในช่อง YouTube ของเด็กว่าเขามีกฎกติกาอย่างไรบ้างนะคะ ที่เพื่อนๆต้องทำตาม ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเสียเวลานะคะ เพราะว่าพอเพื่อนๆอัปโหลดคลิปวิดีโอเข้าไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะโดนบล็อกค่ะ และอีกกฎหนึ่งนะคะที่ทาง YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะ strict มากๆก็คือเรื่องเพลงประกอบวิดีโอนะคะ เพื่อนๆบางท่านนะคะไม่ทราบอัปโหลดวิดีโอไปแล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ พอเข้าไปดูอีกทีนึงเนี่ยวิดีโอของคุณถูกบล็อก หรือคุณเห็นเอ๊ะยอดวิวของวิดีโอตรงนี้มันก็วิวเยอะทำไมฉันไม่ได้ทำรายได้กับวิดีโอตรงนี้เลย กลับกลายเป็นว่าเงินที่คุณควรที่จะได้จากวิดีโอวิดีโอนี้ที่มียอดวิวเยอะๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ของเพลงที่ใช้ที่คุณใช้ประกอบวิดีโอเนี่ยเขาได้เงินตรงนี้แทน นี่คือกฎกติกาใน อ่า YouTube นะคะ แล้วมันยังมีกฎอีกหลายๆอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปเรียนรู้ใน YouTube ก่อนที่คุณจะอัปโหลดวิดีโอเข้าไปนะคะ ไม่งั้นพอคุณอัปโหลดวิดีโอเข้าไปใน YouTube คุณก็จะถูก YouTube บล็อกวิดีโอของคุณค่ะ มีคนถามสาว่าต้องทำ YouTube ไปนานแค่ไหนถึงจะประสบความสำเร็จ เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะยากที่สาจะให้คำตอบ เพราะว่าณตอนนี้นะคะ ในตัวสาเองสาก็ยังไม่ได้ทำเงินกับ YouTube นะคะ สาก็ทำมาเกือบปีแล้ว แต่ในสถิตินะคะที่สาเข้าไปดูนะคะ อย่างธุรกิจทั่วๆไปเนี่ย YouTube ก็ถือว่าเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งเหมือนกันนะคะ อย่างเข้าไปดูในแฟรนไชส์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ กว่าที่เจ้าของแฟรนไชส์เขาจะทำเงินเนี่ยก็ประมาณหนึ่งปี อันนั้นคือเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จัก เป็นแบรนด์ที่พอคุณเปิดแล้วคุณมีลูกค้าทันที มีระบบการจัดการที่ดี มีระบบการเงินที่ดีนะคะ ขนาดแบรนด์ดังๆอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย กว่าเจ้าของแบรนด์ที่จะทำเงินได้เนี่ย ก็คือต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าคุณต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่กว่าที่คุณจะเป็นที่รู้จัก ในโลกโซเชียลมีเดียกว่าวิดีโอของคุณจะมีคนเข้ามาดู เพราะฉะนั้นสาตอบไม่ได้ค่ะว่ามันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าที่คุณจะทำเงิน มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองค่ะ ว่าคุณจะใช้เวลาทุ่มเทไปกับ YouTube ของคุณ มากแค่ไหน อีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถูกถามเข้ามาเยอะมากก็คือ แล้วฉันจะทำอะไรดีล่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็มีคนทำไปหมดแล้ว ใช่ค่ะ มีคนทำไปหมดแล้ว แต่คนคนนั้นไม่ใช่คุณ คนที่เขาดู YouTube เนี่ย เขาดูเนื้อหาสาระ เขาดูความคมชัดของภาพ เขาดูเพื่อเป็นการ entertainment เพราะฉะนั้น คนที่เขาดู YouTube เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาชอบ character ของคนที่ทำ YouTube เขาชอบลักษณะการคุย ลักษณะท่าทาง เขาชอบคุณเพราะว่าคุณยิ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามที่ว่า เอ๊ะ ทุกคนทำกันหมดแล้ว แล้วฉันจะทำอะไรเนี่ย คุณก็ทำในสิ่งที่คุณรู้ค่ะ คุณทำในสิ่งที่คุณถนัด เหมือนอย่างสา สาทำในสิ่งที่สาถนัด สามี YouTube อยู่สองช่องนะคะ สามีช่องภาษาไทยเนี่ยก็คือช่องวันนี้ที่แคนาดา สาอยู่ที่แคนาดา สาก็อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ของชีวิตของสาที่สาอยู่ที่ประเทศแคนาดาให้กับเพื่อนๆในประเทศอื่นๆได้เห็นได้รู้ว่าที่แคนาดามันมีอะไรที่แตกต่างกับบ้านเราบ้าง ถามว่าสาเป็นคนเดียวที่ทำช่องแบบนี้ไหม ไม่ค่ะ มีเพื่อนๆท่านอื่นที่ทำช่องแบบนี้หลายคนค่ะ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จกัน แต่สาก็ยังมีเพื่อนๆคอยติดตามสา เพราะว่าเขาชอบใน character ของสา เขาชอบในตัวของสา เขาชอบในเนื้อหาสาระที่สาถ่ายทอด เห็นไหมคะ ทำในสิ่งที่คุณชอบ ทำในสิ่งที่คุณถนัด ทำในแบบของคุณ แล้วคุณจะมีคนติดตามค่ะ ส่วน YouTube อีกช่องหนึ่งของสาเนี่ยเป็นช่องภาษาอังกฤษ เป็นการสอนชาวต่างชาติทำอาหารไทยในต่างประเทศ ถามว่ามีคนทำช่องแบบนี้เยอะไหม เยอะค่ะ สาไม่ใช่คนแรกแล้วก็ไม่ใช่คนเดียวที่ทำ YouTube สอนอาหารไทยให้กับชาวต่างชาติ จุดประสงค์ของช่องสาก็คือ จะทำยังไงให้ทำอาหารไทยในต่างประเทศได้ แล้วก็รสชาติยังคงเป็นรสชาติไทยแท้ๆ เหมือนอย่างเช่น ถ้าสาอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ ส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วนะคะ เวลาเราอยู่ที่ประเทศไทย แต่ในเวลาที่สาอยู่ที่ประเทศแคนาดานะตอนนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยสาจะหารากผักชีเนี่ยมันก็ไม่มี บางครั้งหาน้ำตาลปี๊บไม่มี บางครั้งต้องใช้มะนาวแต่มันไม่มีมะนาวอะแล้วจะใช้อะไรแทน สาก็จะสอนชาวต่างชาติว่า ถ้าคุณต้องการที่จะใช้รากผักชี แต่มันไม่มีรากผักชีให้กับคุณนะคุณจะใช้ต้นผักชีแทนได้ไหมในบางเมนู ถ้าไม่มีมะนาว คุณก็ใช้เลมอนแทนสิ ถ้าไม่มีน้ำปลา บางเมนูก็อาจจะใช้เกลือแทนได้ อะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มต้นทำ YouTube หรือเพื่อนๆที่คิดจะเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ เข้าไปศึกษาค่ะ ศึกษาเยอะๆค่ะ เข้าไปค้นคว้า เข้าไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เข้าไปดูตัวอย่างดีๆนะคะ เข้าไปดูว่าเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จ เข้าไปดูว่าเขาใช้วิดีโอแบบไหน เขาพูดยังไง ลักษณะการตั้งกล้องของเขาเป็นแบบไหน เข้าไปศึกษาในด้านที่เขาประสบความสำเร็จ เข้าไปศึกษาในด้านที่เขาไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเพื่อนๆจะได้ข้อคิดดีๆจากบุคคลเหล่านั้น เพราะว่าเขามีประสบการณ์ เพราะว่าเขาผ่านมาก่อน แล้วคุณจะได้ความรู้ดีๆ ข้อคิดดีๆจากคนพวกนี้ค่ะ เพราะว่าสาก็ทำแบบนั้นมาเหมือนกัน โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ข้อคิดดีๆจากวิดีโอวิดีโอนี้ของสานะคะ ถ้าคุณคิดที่จะเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ ทำค่ะ ลงมือทำค่ะ อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่ขี้เกียจ อย่ามัวแต่ ผัดวันประกันพรุ่ง อย่ามัวแต่คิดว่าโอ๊ยฉันทำไม่ได้หรอก ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็ทำไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าโอเค ฉันจะตั้งใจวันนี้ ฉันจะเข้าไปศึกษา ฉันจะตั้งใจเรียนรู้ ฉันจะมานั่งคิดวางแผนว่าฉันจะทำอะไรดีกับช่อง YouTube ของฉัน คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ สามั่นใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมสาวิตรีวันนี้ที่แคนาดา ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่เพื่อนๆเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสานะคะ เพราะว่าคนที่ทำ YouTube เนี่ยต้องการ subscribe เป็นกำลังใจจริงๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ สาจะยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้ากลับมาดูกันว่าสาจะทำคลิปวิดีโอเนื้อหาแบบไหนมานำเสนอเพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย